โอ้เต็ม
แม่ทานบักต้น
เต็มตาครับ
หลายอีหลีที่
ปาดลงไปแล้วล่องไป
มื้อนี้
ตาน้อยๆน่ะ
ได้เฮ็ดหลายเขาจะว่า
มื้อนี้หลายอันบ่ครับให้เบิ่งดูโอ
อย่าเอาไป
เต็มตาเหมือนเอามึง
้
บาด
มาทานครับ
ตานี่แห้งงามเนี่ย
ได้ยินว่าพนาตาหน่อยๆอย่าเอาไปไม่ยินชัว
แม่นบ่
อันน้อยๆน่ะเอาหอยไว้อย่าเอาไป
ครับ
เปลี่ยนกันเลยซะแต่
นี่ครับโอ้ยคัก
เดี๋ยวมันงามแต่เห็ดไหม
อันนี้เป็นมาเอาควันนะครับกลางคืนครับพี่น้องช่วงเช้าตูนะครับ
คนเห็ดดิ เดินมาเร็วๆว่าติ แล่แล่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เล่นบางที
ใกล้แล้ว
บางทีเพ
เครื่องนี้หุ่น
หายใจปลาแล้วครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
หายใจปลาแล้ว
<laughs> ก็ขึ้นเขานะครับก็เมื่อยกันเลยพากันพักนะครับมื้อนี้ก็มาหาเห็ดกัน สี่คนครับมาครับ ป้านั่งนะครับเป็นพี่สาวสาวเขียวนะครับแล้วก็ลุงนั่นนะครับก็เป็น มานำกันสี่คนนะครับพี่น้อง
น้ำกันได้
ครับก็เดี๋ยว ลองเมืองนะครับมื้อนี้มาซาในจังหน่อยมาสองโมงกว่าแล้วครับ แต่ว่าจะได้เห็ดหรือเปล่านะครับพี่น้องก็ขอให้มันมันครับ
ขอปูมันมัน ได้เตรียมตารับปูให้ทุกคน
ท้ายกระเป๋านะครับให้สาวเขียวยางง่ายๆครับ จะได้ย่างหาดีๆนะครับ โอเคครับผม สัญญาณที่ดีครับเจอแล้วเจอเห็ดแล้ว ครับ เห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดง เห็ดแดงก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ ข้างบนนี้ครับ ข้างล่างอีกครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับมาเมื่อนี้ก็มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ครับเห็ด ครับพี่น้อง เห็ดยังเนี่ย เห็ดระโงกวะครับ
แม่นไข่เห็ดระโงกขาวจ้า
โอ้ เห็ดระโงกขาวนะครับไข่ครับพี่น้องโอ้ นี่ครับ สวยๆ ครับมาทานครับพี่น้อง สวยๆครับ โอ้ยมันหมานเด้อมันนี่เด้อ ครับผมไปไปหาต่อครับผม ครับพี่น้องเห็ดไข่ครับพี่น้องเห็ดไข่ อันนี้ครับงามๆ เห็ดหน้าขาวครับพี่น้อง เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เก็บเลย เห็ดหน้าขาวครับ ครับเห็ดหน้าขาวดอกตุ่มครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับพี่น้อง เป็นอ่างเก็บน้ำบ้านตาดให้ครับ ข้างล่างครับผม ครับเจอด้งเห็ดแดงเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้หลายดอกครับเป็นชิป ครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับน้ำสาวเขียวนะครับเนาะ สวยๆครับ เดี๋ยวเอาเก็บ เก็บซอยกันครับพี่น้อง ครับเลยนะหลายดอกครับมองนี้ครับ เขียบเลย ครับนี่ครับเคลียร์น้ำใหม่นี่ครับมีครับนี่ ครับ ศอกหลืบครับ
เก็บเลย
อันนี้ครับ ครับเห็ดแดงครับพี่น้อง เห็ดองนกครับเห็ดองนก ครับพี่น้อง เห็ดองนกครับเอิ้นหลายอย่างครับเอิ้นหลายชื่อ
เฮ็ดตีนตั้มเพิ่นก็เอิ้นได้อพี่น้อง
ครับ นี่ครับพี่น้องเป็นลักษณะนี้ครับ
หมักหมักเองหมักคือว่าไปใส่อัน เอาตากได้เลยบักเยี่ยมนี่
เห็ดชนิดนี้จะมีมูลบ่
แม่น ถ้าเกิดก็จะมีหมู่หลายจ้ะ
เบิดละบาด เห็ดองค์นกครับถ้าเลี้ยวบ่ดีบ่เห็นครับ เป็นสีเดียวกันกับใบไม้นะครับผม ปกติก็จะมีหมูครับ นี่ครับโอ้แม่นแท้ บ่พลาดครับ ครับเห็ดองค์นก บ่ได้ย่างทางนี้ไหม ครับเมื่อกี้ก็ลงมาเมื่อกี้แหละครับเดี๋ยวบ่เห็นนะครับแต่สาวเขียวเดี๋ยวเห็นครับ สีเดียวกันกับใบไม้ครับ เห็ดองค์นก ใกล้แล้วครับใกล้ละ เกิดเครื่องแล้วครับพี่น้อง
น้อย
ครับดอกน้อยๆครับ
กำลังเกิดจ้ะ
เห็ดองค์นก เห็ดองค์นกครับผม เดี๋ยวบ่ดีบ่เห็น <laughs> นี่ครับเห็นอีกแล้วครับนี่โอ้ เป็นหมูเลยครับพี่น้อง เก็บเลยเก็บเลย มันๆครับมื้อนี้ เห็ดรวมรวม รวมเห็ดครับมื้อนี้เห็ด ครับโอ้คักคัก
เอาเจ้าได้บ่
ได้ ได้คือเกินเครื่องอยู่ครับ เพราะแต่มาบางใดๆนะมาโดนไปครับเนี่ย
มาหมูเศร้า
มาเมื่อเสาร์หมานอยู่ดอกหมานหมานหมานบ่ยาย
มาไปเศร้าเลย มากับเจ้าว่าเจ้าก็ได้หลาย
ครับผม ตาหมานบ่
ว่าได้กินแล้วละ
พอได้กินเนาะครับเนาะครับผมหาไปเรื่อยๆครับ ครับโอ้ยายหมานเนาะยายเนาะ
จ้าจ้าจ้า
บ้านใดยาย
ขอบคุณค่ะ
อยู่บ้านตลาด
บ้านทลาดจ้า
โอ้บ้านท่าลาดเนาะครับเนาะโอ้หมานห
ฮะ
จ้า
มานครับ
โชคใช่หยังวะท่าน
มาเก็บเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดก้อนกันเด้
โชคชัยอินไทยแลนด์ครับ
โอ้โชคใช่อินไทยแลนด์
อ
พิมพ์ใน YouTube โชคชัยก็ขึ้นแล้วล่ะครับ
อ๋อ
มือแรงนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปแล้ว
เอามาแลกเกีย
ครับผม
เอาไปส่องใด ออกใส่
เอากับพิมพ์กับไปก็คืนเลย YouTube
โอ้ตาเห็นแล้วบอกครับ โอ้เห็นหน้าง่วงก็เอาเอาครับเอาเบิดแล้วครับ
มันกินได้หมดเด้อ
เห็นได้ก็เอาได้เบิดว่าแต่กินได้เนาะตาเนาะ
กินได้เด้อ
ครับผม
แข็งดีทำไหมเฮ็ดหยังวะ
ครับ นี่ครับหาไปยังซี่แล้วครับพี่น้อง เห็ดหนาง่วครับ
งามเนาะแบบนี้งามเนาะ
งามอยู่เห็ดหนาขาวครับพี่น้อง เพิ่งเกิดใหม่ได้ครับเนี่ย ครับโอ้โหโคตรใหญ่ๆครับ อ่ะ โอ้โหนี่ครับ ครับผม สวยๆครับ ก็จะหากลับไปนะครับก็ใกล้จะได้เวลากลับแล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดตีนตำครับ ปลาดอกไงโพดโพครับพี่น้องเลยพุ่นนะ อันนี้ให้สาวเขียวโชว์เบิ่งเด้อครับเด้อตัดแล้ว
นี่เก็บยากอยู่นะ
เก็บยาครับก็สมซื้อครับเห็ดตีนต่ำหรือว่าเห็ดองค์นกนะครับปาด เอาเทียบใส่หนารู้สาวเขียว ปาด ดอกบางใหญ่ครับพี่น้อง มีอีกดอกหนึงใกล้ๆนั่นนะนั่นนะ นี่ครับ เห็ดชนิดนี้มีหมูครับนี่ครับ อ่ะเก็บเลย มันมันครับมันนี่ พอได้อยู่ อ่าโถ
หาบางอยู่ตรงนี้รอนี่
มันมันครับเดี๋ยวหาเมืองอีกใกล้ๆครับระแวกใกล้ๆมีบ่หาดู ครับครับก็หาเมืองระแวกใกล้ๆกันเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นดอกใหญ่นะครับเพื่อมีหมู เห็ดหน้างัวครับพี่น้อง เห็ดหน้าวัว ครับสวยๆครับ เห็ดหน้าขาว
แม่น
เป็นไข่ครับผม หามาแล้วทีนึงได้ครับนี่กลับมาอีกอะเห็นอีกครับขึ้นเร็วครับ ครับพี่น้อง นะครับเห็ดองค์นกครับเจออีกแล้วนะครับ สวยๆ ต้องหาหมูครับผม สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องโอ้นะครับ มันๆครับมันนี่
สีเฮ็ดกู
ครับนี่เห็ดตะไคร้ครับเห็ดไข่ ครับพี่น้องงามๆ หาไปเรื่อยๆครับช่วงกลับแล้วครับพี่น้อง ครับเมื่อนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ได้หลายอยู่ เสาเขียวนะครับ
ไม่ได้เด้อ
อันนี้ปลานางครับโอ้โห
สวยๆจ้าสวย
งามงามงาม คักคัก นี่ของคุณลุงครับผมโอ้เอามันมันสู่คนล่ะครับ
ถึงตาแท้มือนี่
ป๊าดเสือ เสือคือสีงามเลยครับ <laughs> เสือพญาโชค อ่าครับผมหาครับแล้วครับบัดนี้
เมื่อยจ้าทั้งเมื่อยทั้งมวน
แม่นบ่ <laughs> ถ้า
<laughs> มวนมวนเมื่อยเมื่อย
ครับถ้าเจอเห็ดก็จะม้วนยังซี่แหละครับเมื่อยก็ยังม้วนอยู่ยังยังพอเห็ด
มีแต่มันมีแต่มัน
อ่าครับผม หาไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวขึ้นข้างบนก็จะล่าพี่ล่าน้องครับก็หาไปเรื่อยๆสักวันนะครับพี่น้อง ย่างขึ้นพระลานหินครับ ขึ้นเนิน
กลับบ้านแล้วพี่น้อง
พี่น้องบ่ได้ยินเด้อเว่าค่อยๆ <laughs> กลับบ้านแล้วครับบัดนี้ครับพี่น้อง
กลับบ้านกลับบ้าน ดอกนี่
มาลาทีลาน้องก็ยังเจอเห็ดนะครับพี่น้องนี่ครับ ครับครับขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับเมื่อนี้ก็ นะครับหมันอยู่ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็ถือว่า ดีกว่าบ่มาครับหาอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงครับผม ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไป ครับว่ากลับแล้วก็เห็นอีกนะครับพี่น้อง เห็นอีกก็เอาอีกแล้วครับ ครับพี่น้อง สวยๆครับ ครับทางในเด้อพี่น้องเด้อ ลาพี่ลาน้องแล้วก็เห็นอีกครับเอาอีกคือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง ครับเก็บอีกคือเก่า เห็ดออกหลายครับมื้อนี้มาสวยๆได้ครับนี่ ถ้ามาแต่เช้านี่คักอยู่ มีอีกบ่ โอ้หลายหลาย
พี่ พี่
สวยๆครับ กลับแล้วเห็นก็เอาแล้วครับพี่น้อง อาดนำหามาแต่ดุลแล้วครับมาเจอตอนขากลับครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ ครับนี่ครับไข่ใหญ่ๆครับพี่น้อง
เฮ็ดเพิ่งอะล่ะเขาเอิ้นเฮ็ดผงหยัง
ครับพี่น้องขากลับครับเจอเห็ดแดงครับกลุ่มใหญ่เลย ครับเห็ดแดงครับ ขากลับครับพี่น้องเดี๋ยวมาแดง แดงคัก นี่แหละครับมองมีกันไหนครับ เห็ดแดงครับโอ้กลับแล้วก็เจอก็เอาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มันหมานเลย ครับ มันหมานครับ นี่ไข่หนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับเนี่ยกำลังเลยครับมาเบิ่งใกล้ๆมันใกล้ๆเนี่ยพี่น้อง ถ้าปล่อยไว้จักชั่วโมงหนึ่งนี่เพื่อนจะใหญ่เลยนะครับ อ่า โอเค แบบไข่ครับ ครับมันมันครับขากลับครับพี่น้อง จุดจวด ไปต่อเรื่อยๆครับ ฮะ ไข่ไข่ แบบไข่
แต่มันขึ้นที่หลังเนาะ
ครับ
มันนี่มาแรงเดี๋ยวเขาก็มาไต่เขาก็ได้ยิน
มือแรกเขาก็ได้อีก
เขามาไต่
กินเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ไปพอละ